มาครับท่านผู้ชมครับ พักกินข้าวครับผม ออกมาจากในเมืองตั้งแต่เช้าครับผม สิบโมง มาแวะไหว้ องค์พระธาตุอยู่วัดป่าวิเวกวัฒนารามครับ หรือว่าวัดหลวงปู่จำนั่นแหละครับ ตอนนี้เป็นช่วงเวลาบ่ายโมงครับผม หิวข้าวอย่างแห้งครับ มาแวะกินข้าวอยู่บ้านวังไฮครับอำเภอหนองสูง ออกจากอำเภอหนองสูงมาประมาณห้ากิโลครับผม หาหม้องกินข้าวครับ หาร้านข้าวอาหารตามสั่ง เดี๋ยวเห็นพอดีครับผม นะครับ ไอ้ข้าวมันไก่ครับ แซ่บอยู่ครับ ถ้าท่านผู้ชมท่านผู้ใดผ่านไปผ่านมาทางบ้านวังไฮครับอำเภอหนองสูงครับ ทางลัดจากหนองสูงไต่ไปนิคมครับผม อ่า บรรยากาศร้านเพิ่นก็อยู่กลางทุ่งนาว่าซั่นครับผม เป็นเส้นทางลัดครับ นะครับ เดี๋ยวพอกินข้าวจักคำสองคำครับ เดี๋ยวจะให้เบิ่งบรรยากาศครับผมว่าร้านเพิ่นเป็นแบบใดครับ ก็ถ้ากินข้าวพักกินข้าวแล้วแล้วก็สิไปวัดถ้ำแสงทิพย์ครับ หรือวัดสุวรรณารามครับผม จะไป <coughs> ไหว้องค์ปู่มุจลินครับผม ในระหว่างทางบ่ได้กินข้าวแต่เช้าครับผม หิวข้าวอย่างแรงเลยครับ มับเอามับเอาครับผม ข้าวมันไก่จานหนึ่งสิอิ่มบ่ครับแซ่บอยู่ครับข้าวมันไก่เพิ่นก็มีข้าวมันไก่ก๋วยเตี๋ยวไก่ครับก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยครับผม อ่าครับ ถ้าผู้ใดสัญจรระหว่างทางเส้นทางนี้ครับผม นิคมคำสร้อยครับ ถึงหนองสูงครับผม ก็แวะอุดหนุนเพิ่นได้ครับผมร้านเพิ่นเสียสัญลักษณ์ มีสัญลักษณ์เด่นก็คือมีปั๊มน้ำมันครับ มีปั๊มเดียว มีร้านเดียวครับผมอยู่ระหว่างทางเส้นนี้ครับ บรรยากาศนี่โอ้ถ้าเป็นอยู่แถวบ้านของกิมกอยPlaza&พาเลาะครับผมบรรยากาศแบบนี้ถือว่าแบบสุดยอดแรงครับ อากาศบริสุทธิ์พร้อมครับ อยู่ท่ามกลางทุ่งนาครับ ท่ามกลางป่าท่ามกลางภูเขาครับผม เนี่ยครับ ขอกินข้าวก่อน แซ่บอีหลีครับบ่สนใจอิหยังเลยครับ กินเอากินเอาครับผมพี่น้อง แบบหิวข้าวแรงอีหลีครับบ่ายโมงครับจั่งได้กินข้าวครับ ออกมาแต่เช้าออกมาอ่าจากเมืองมุกก็ เก้าโมงจะสิบโมงแล้วครับ ระหว่างทางก็ผ่านอำเภอคำชะอีมาครับก็มาไหว้ แวะ วัดป่าวิเวก หรือวัด หลวงปู่จามนั่นแหละครับ เส้นทางที่จะไปวัดถ้ำแสงทิพย์ก็คือ มาเลี้ยวตรง อ่า เข้าอำเภอหนองสูงห่างจากอำเภอหนองสูงมาประมาณห้ากิโลครับผม เลี้ยวซ้ายครับจะมีเส้นทางบอกครับ อ่านี่ครับผมบรรยากาศครับผม นะ สองข้างทางครับจะมีภูเขาครับผมบรรยากาศแบบ เป็นธรรมชาติอีหลีครับอากาศบริสุทธิ์พร้อมครับผม แม่บ้านก็มับเอามับเอาครับ หิวข้าวคือกันเพิ่นว่า นี่ครับร้านเพิ่นจะมีปั๊มน้ำมันครับก็คือมีร้านเดียวครับผม ระหว่างทางครับ บรรยากาศพี่น้องขนาด บ่ายโมงเนี่ยครับผมเห็นธรรมชาติเห็นเขาเห็นภูเขาแล้วก็โอ้ยัง อ่า อากาศยังสดชื่นอยู่ครับ อากาศก็หนาวเนี่ยเริ่มหนาวแล้วครับ อ่าลมออกครับผมลมวีวี ครับ ก็ดูแลสุขภาพกันนำครับ ท่านผู้ชมทุกท่าน เอฟ ซี ของกิมกลอยPlazaพาเลาะครับ ครับเดี๋ยวขอกินข้าวให้อิ่มก่อนครับเติมพลังก่อนแล้วก็สิพาไปไหว้ องค์ปู่ พญานาคมุจลินครับผมณวัด ถ้ำแสงทิพย์หรือวัดสุวรรณารามครับบ้านนาตะแบงครับผม นะครับขอกินข้าวก่อนครับ